รวมถึงกิจกรรมซึ่งตำรวจท่องเที่ยวร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว และก็ครอบครัวข่าวสาม นำคณะของ Miss Thailand World สองพันสิบห้า ไปเชิญชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติให้เชื่อมั่นประเทศไทย เฟรนช์ฟรายนะครับธัญชนกมูลนิตา กับรอง Miss Thailand World อันดับหนึ่งน้องกิฟต์มินลดา ไปเชิญชวนนักท่องเที่ยวที่ บริเวณทางเข้าพระบรมมหาราชวัง ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวรวมถึงการท่องเที่ยวและก็ภาคเอกชน
น้องเฟรนช์ฟรายนี่ต้องบอกว่าเป็นประชาสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมเพราะว่าสามารถสื่อสารภาษาจีนได้ด้วยนะคะ
นักท่องเที่ยวก็เข้ามา
ถ่ายรูป
ขอถ่ายรูปพูดคุย
ค่ะ
ส่วนใหญ่บอกกับคณะของ Miss Thailand World ของเรานะครับว่ามีความมั่นใจ เธอกำลังจะไปประกวด Miss World ในอีกสองเดือนข้างหน้าด้วยนะครับสำหรับเฟรนช์ฟราย
ค่ะ
เพราะฉะนั้น แน่นอนก็ต้องการกำลังใจจากคนจีนด้วย ไปฟังเสียงเฟรนช์ฟรายกับกิ๊บปิดท้ายช่วงนี้
เมื่อสักครู่นี้ได้คุยกับคนจีนนะคะคือเสียงตอบรับดีมากๆเลยค่ะเขาก็ไม่ได้กังวลมากแต่เพียงแค่อยากจะรู้ถึงนโยบายของรัฐบาลนะคะต่อไปว่าจะมีวิธีการรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไรเพราะว่าเขาก็เข้าใจค่ะว่ามีใครอยากให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยยังคงไว้ใจแล้วก็เชื่อใจประเทศไทยอยู่ค่ะ
เขาก็ประทับใจอ่ะเขาก็อยากมาเที่ยวประเทศเราบ่อยๆ
ค่ะ หนูก็รู้สึกยินดีที่ได้ทำหน้าที่สำคัญของชาติด้วยนะคะเพราะว่าตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ถูกเลือกมาแล้ว
อืม
แล้วก็ต้องรับหน้าที่แล้วก็ทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะไม่ว่าจะเหนื่อยจะร้อนยังไงต้อง
ใช่ถอยถอยไม่ได้แล้ว
ต้องต้องสู้อย่างเดียวค่ะ